สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพา พี่น้องมาอัปเดตเบี้ยทุเรียนกิ่งพันธุ์ทุเรียนครับ ตัวนี้ กิ่งพันธุ์ทุเรียนนี่ติดเส้น เดชมาน้ำยืนครับก่อนหอดน้ำยืนประมาณสาม โลครับ ของสวนของพ่อใหญ่ก้อนครับนี่ครับเบอร์โทรก็มีอยู่นี่นะครับเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรให้ กิ่งพันธุ์ทุเรียนงามๆครับพี่น้อง กิ่งพันธุ์ทุเรียนงามๆครับเพิ่นเสียบสูงนะครับ กิ่งพันธุ์ทุเรียน นี่ครับ นี่นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวเสียลงให้อยู่หรอกครับเบอร์โทร เบอร์โทร กิ่งพันธุ์ทุเรียนเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องกิ่งพันธุ์ทุเรียน ที่นี่เพิ่น มีกิ่งพันธุ์ทุเรียนแบบ กิ่งสูงเลยเด้อครับพี่น้องกิ่งสูงครับสูงประมาณ เพียงเอวครับนี่เพียงเอวครับนี่เพียงเอวครับนี่ เพียงเอวครับเพิ่นตัวนี้เพิ่นร้อยร้อยแปดสิบครับ ที่กิ่งพันธุ์กิ่งละร้อยนั่นประมาณอีก อาทิตย์หนึ่งมันจะสิมาครับนี่ครับพี่น้องไง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเสียบสูงครับนี่นี่นี่กิ่งพันธุ์ทุเรียนเสียบสูงนี่ผมแนะนำให้ปลูกกิ่งพันธุ์ทุเรียนเสียบเสียบสูงครับ เสียบสูงครับ ตัวนี้พิกัดกา เส้นน้ำเยื่นครับ เส้นจากเดียดสิเป็นน้ำเยื่นครับก้อนชอนน้ำเยื่นประมาณสามโลครับพิกัดติดถนนเลยนะครับ ตอนหอดจุดชมวิวของอำเภอน้ำยืนครับสิเห็นอยู่ซ้ายมือครับ เพิ่นก็ขายบ่อหน่อยครับอยู่หลายครับเพิ่นก็สิมีมังคุดมีเงาะนำครับมีทุเรียนครับอยู่นี่ก็ถือว่า กิ่งพันธุ์ราคากับพอฟังครับนี่ร้อยแปดสิบครับ ถ้าเอาหลายเพิ่นก็สิร้อยหกสิบอยู่หรอกครับ ก็โทรถามเพิ่น ถ้าอยู่ใกล้กะมาเอากะกิ่งกะงามครับนี่ เขาเอิ้นกิ่งกระโดงเลยครับนี่ ร้อยแปดสิบ กิ่งกระโดง เจ้าของเพิ่นผู้ผลครับเพิ่นบ่ให้ สัมผัส ของเพิ่นหลีอยู่เพิ่นยัน เพิ่นออกสื่อดัง พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็มาแวะส้มได้ครับกิ่งพันธุ์ทุเรียนงามๆครับ มีแต่กิ่งเสียบสูงเลยครับพี่น้องนี่ ผมมักหม่องนี่ล่ะ นี่นี่ครับพี่น้อง แนะนำให้เรียกกิ่งพันธุ์เสียบสูงอยู่นี่เสียบสูง กิ่งพันธุ์นำมาได้ใสนี่ พันธุ์มันเอามาได้ใส นี่กิ่งพันธุ์เอามาแต่ชุมพรครับ ถ้าเป็นทุเรียนไต่นี่ เออเพิ่นเอามาแต่ชุมพรนี่เพิ่นสั่งมาเพิ่นรอบประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง สีมีมากิ่งละร้อยอยู่นี่นะครับพี่น้องจังจังมาเบิ่งครับจังมาเอาครับผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อเลยครับ ของพ่อใหญ่ก้อนครับ กิ่งพันธุ์ทุเรียนงามๆครับ คือว่างามเลยครับนี่กิ่ง สูงครับร้อยแปดสิบ อีกอาทิตย์หนึ่งมันสิมีกิ่งละร้อยครับ พี่น้องพิกัดกับอยู่ บ้าน นี่แหละครับถนนน้ำยืนเดชนี่แหละครับก้อนถนนน้ำยืนครับ เพิ่นสิขายทุเรียนน้ำครับติดถนนนี่ครับแต่ว่าช่วงนี้บ่มีทุเรียนขายแล้วมันหมด เพิ่นก็สิปอกทุเรียนขายอยู่นี่ขายกิ่งพันธุ์มานำครับ ครับ สำหรับเบอร์โทรก็สิลงพี่น้องเบิ่งจังโทรถามเพิ่นครับกิ่งเกี่ยวกิ่งกิ่งพันธุ์ทุเรียนครับต่อรองราคาได้ครับ ถ้าเอาหลายเพิ่นก็สิลดให้อยู่ครับนี่นี่ร้อยแปดสิบนะครับสูงประมาณ เพียงเอวเขาเอิ้นว่าเม็ดละครับเม็ดขึ้นแล้วครับนี่ประมาณเม็ด นี่ครับ แล้วก็กิ่งกับเสียบสูงนี่ครับพี่น้อง แนะนำให้ พี่น้องใส่แบบ กิ่งเสียบสูงครับ บ่ต้องไปซื้อบักสองร้อยสามร้อยครับทุเรียนนี่ซื้อราคานี่ครับร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบนี่ครับปลูกได้ครับ งามเลยครับนี่ ยอดล่างเดินเลยครับ การเรียกกิ่งพันธุ์ทุเรียนครับผมอยากให้เสียบการเสียบสูงครับนี่ครับ ถือว่างามครับกิ่งพันธุ์ทุเรียนครับ เป็น สิไปน้ำเยื่นครับก่อนชน้ำเยื่นอยู่ประมาณ สามโลครับ ของ พ่อใหญ่ก้อน ครับ ทุเรียนแล้วงามครับเรา อ่านต้นละร้อยนี่อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับเราว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ตัวนี้ก็ร้อยแปดสิบครับถ้าเอาหลายเพิ่งก็ลดได้อยู่ร้อยหกสิบกะโทร โทรคุยกับเพิ่นเอาครับ กิ่งพันธุ์ทุเรียนครับสำหรับกิ่งพันธุ์ทุเรียนครับ พาพี่น้องมาอัปเดตกิ่งพันธุ์ทุเรียนครับสำหรับผู้อยากปลูกครับ ปลูกแล้วถ้าอยู่ใกล้ๆกะโทรคุยถามสอบถามได้ครับ พ่อใหญ่ก้อนครับ นะครับเบอร์โทร เบอร์โทรครับเพิ่นมีป้ายอยู่ครับ นี่ครับ ครับเบอร์โทรกัน ศูนย์ หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง แปดแปด สามหกเก้าครับมี มีทุเรียนมีมังคุดมีเงาะครับเพิ่นปลูกอยู่นี่ครับเพิ่นปลูกเพิ่นเออว่าซ้ำไปขายอยู่รอทางครับเพิ่นเอามาแต่ซุ่มพรครับครับ ส่วนเดี๋ยวฟังมันอยู่เพิ่นนะครับปกติเพิ่นก็จะขายทุเรียนอยู่นี่ครับ นี่ครับเบอร์โทรกับสีลงให้พี่น้องเบิ่งครับจังโทรถามเพิ่นครับ กิ่งพันธุ์งามๆเลยครับ ครับ คลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งสั้นๆซ้ำนี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับมีหยังก็จังโทรถาม ถามกิ่งพันธุ์ทุเรียนครับ ถ้าอยู่ไกลๆแถวนี้มา ซื้อ เอากลับบ้านเองก็สิราคาถูกลงครับ เพิ่นสิบ่รับส่งหรอกครับอยู่นี่ครับเพิ่นมาก บ่ฮู้ว่าน้อยหรือหลายก็จังสิส่งอิหยังก็จังโทรคุยกับเพิ่นครับ พ่อใหญ่ก้อนครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามภาพพี่น้องมาเรียกกิ่งพันธุ์ทุเรียนครับ ผมก็เคยเอาไปปลูกอยู่นี่ครับ ใหญ่นะครับ กิ่งละร้อยกว่าบาทนี่ครับบ่ต้องไปซื้อแพงผมบ่แนะนำให้พี่น้องซื้อแพงกิ่งพันธุ์ทุเรียนครับ ซื้อกิ่งน้อยๆเข้าจังบ่ได้ลงทุนหลายครับทุเรียนทุนน้อยก็ปลูกได้ครับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสวัสดีครับ นี่นะครับทุเรียนที่เอามานำพญายก้อนมาปลูกครับเอามาปลูกปีที่แล้วนี่ครับนี่ประมาณหกเจ็ดเดือนครับนี่ ที่เอาพี่น้องลงคลิปหมดแล้วครับนี่นี่ต้นตอนมามันต้นร้อยกว่าบาทมั่งร้อยประมาณร้อยสามสิบหรือสี่สิบนี่แหละจำไม่ได้ ครับ ที่ลงในคลิปให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง นี่ละ นี่ละเอามาเอาเรามาปลูกครับเป็นทุเรียนไต่ครับนี่สองต้นนี่ครับ นี่สองต้นนี่ปลูกนี่ก็ง่ายนะครับนี่หกเจ็ดเดือนนะหกประมาณหกเดือนนะครับ หกเจ็ดเดือนนะครับมันกำลังติดเริ่มยอดเดินแล้วครับ นี่แหละครับเอามาแต่น้ำพญายก่อนเดี๋ยวที่ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ ครับนี่แหละทุเรียนต้นร้อยกว่าบาทครับ ต้องซื้อแพงครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับนี่ต้นนี้ปลูกดินลูกรังสำครับนี่ เอามาแนะนำสวน พญายก่อนมันเอามาแต่ซุ่มพอนมาขายครับ ครับ ยังกระโทษถามเราครับสวัสดีครับ